สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณที่กลับมาร่วมพูดคุยกันอีกครั้งใน 5 นาทีกับการเงินในกระเป๋าของคุณ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกกับเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นโอกาส แต่จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นกับดักที่แอบซ่อนอยู่ภายใต้คำว่า ลดราคา แน่นอนว่าการซื้อของในราคาลดพิเศษฟังดูคุ้มค่า แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า สินค้าที่ลดหนักอาจไม่ได้ช่วยให้คุณประหยัดจริง ๆ ลองนึกภาพคุณเดินผ่านหน้าร้านที่ป้ายบอกว่า ลด 50%จากราคา 28,000 บาท เหลือเพียง 14,000 บาท วันนี้วันเดียวเท่านั้น คุณรู้สึกตื่นเต้น รีบคว้าโอกาสทันที แต่พอกลับบ้านมา ค้นเจอว่าเว็บไซต์อื่น ขายรุ่นเดียวกันเพียง 13,200 บาท แบบไม่ต้องใช้โปรในด้วยซ้ำ แบบนี้เรียกว่าเสียเงินกับส่วนลวงมากกว่าจะได้ประโยชน์จากส่วนลดจริง การตลาดแบบนี้มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า anchoring effect หรือกลยุทธ์การตั้งราคาสูงไว้ก่อน เพื่อทำให้ส่วนลดดูน่าสนใจกว่าความเป็นจริง Scarcity marketing หรือการสร้างความรู้สึกว่าของมีจำกัด เช่น เหลือแค่ 3 ชิ้น เพื่อให้คุณตัดสินใจเร็ว Bundling หรือการจับสินค้าเป็นเซ็ตและลดราคา แต่คุณอาจไม่ต้องการของทุกชิ้นนั่นจริง ๆ เคสนี้จึงสะท้อนคำศัพท์ทางการเงินที่คุณควรจำไว้ Opportunity cost หรือต้นทุนทางเลือก หมายถึงสิ่งที่คุณเสียไปเมื่อเลือกซื้ออย่างใดอย่างหนึ่ง แทนอีกทางเลือกหนึ่ง Consumer surplus หรือส่วนเกินผู้บริโภค คือความต่างระหว่างราคาที่คุณยินดีจะจ่าย กับราคาจริงที่คุณซื้อได้ และ behavioral bias หรืออคติจากพฤติกรรม คือการตัดสินใจที่ได้รับผลจากความรู้สึก ความเร่งรีบ หรือความกลัวว่าจะพลาด เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อโปรโมชั่นเหล่านี้ คุณสามารถป้องกันตัวเองได้ด้วยวิธีง่าย ๆ ตั้งงบประมาณก่อนซื้อของทุกครั้ง อย่าตัดสินใจจากความรู้สึก แต่พิจารณาจากความจำเป็น เปรียบเทียบราคาจากหลายแหล่งก่อนจะกดซื้อ รอ 1-2 วัน เพื่อไตร่ตรองอย่างมีเหตุผล ถ้าไม่ใช่สิ่งจำเป็นเร่งด่วน แล้วสุดท้ายความคุ้มค่าจริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่ลดไป แต่อยู่ที่ว่าคุณจ่ายเพื่ออะไร และมันตอบโจทย์คุณแค่ไหนสำหรับตอนต่อไป เราจะพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ของแถมที่ไม่ฟรีจริง หรือ The Hidden Cost of Freebies หลายคนมองว่าของแถมคือผลประโยชน์จากการซื้อสินค้า แต่แท้จริงแล้วมันอาจเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้คุณจ่ายมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว อย่าลืมติดตามกันนะครับ ใน 5 นาทีกับการเงินในกระเป๋าของคุณ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ครับ